สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาต่อเลขโจทย์ให้จบกันนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราทำกันไปนะคะ ก็คือข้อสองและข้อสามถูกไหมเอ่ยวันนี้คุณครูจะมาเฉลยว่านักเรียนสามารถวางแผนแก้โจทย์ปัญหาข้อสองและข้อสามถูกต้องหรือเปล่า รวมไปถึงเฉลยข้อหนึ่งและข้อสี่เพื่อเป็นแนวทางในการทำการบ้านต่อในข้อสองและข้อสามสำหรับวันนี้ด้วยถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเปิดแบบฝึกหัดโจทย์ที่เราได้ทำกันไว้แล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาดูเลขโจทย์กันต่อเลยนะคะเราจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับหรมและครนกันต่อครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูได้ยกข้อที่หนึ่งไว้เป็นตัวอย่างก็คือการวิเคราะห์โจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหาถูกไหมคะซึ่งเราได้มีการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และเขียนสิ่งที่โจทย์ถามรวมไปถึงการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหากันนะคะในเมื่อเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกในข้อหนึ่งเราบอกว่าต้องหาตัวหารร่วมมากหรือหรมของ สี่สิบเก้า หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาหาหรมของ สี่สิบเก้า หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด กันในข้อที่หนึ่งค่ะอ่ะ เรามาดูต่อเลยนะคะในหัวข้อที่สามการแก้ไขปัญหา เราก็ต้องขึ้นเลยค่ะลูกวิธีทำค่ะโอเควิธีทำอะไรต่อเอ่ยวิธีทำหาอะไรหาหรม ได้ดังนี้หาหรมของใครบ้างอ่ะเรามาดูนะคะเราต้องหาหรมของ สี่สิบเก้า หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเราต้องดูก่อนนะคะ สี่สิบเก้า หกสิบสาม เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เป็นตัวเลขที่ซ้ำกันสามารถใช้แม่สิบเอ็ดได้แต่แม่สิบเอ็ดไม่สามารถคูณอะไรแล้วได้สี่สิบเก้าหรือว่าหกสิบสามเราจึงใช้แม่เจ็ด ลองดูค่ะเจ็ดคูณกับอะไร อ่าแต่คุณครูขอลดขนาดโอเคค่ะเจ็ดคูณกับอะไรได้สี่สิบเก้าเออเจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเก้ามีไหมท่องสิเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเก่งมากค่ะแล้วเจ็ดคูณกับอะไรได้หกสิบสามบ้างมีไหมเอ่ย เจ็ด เก้า หกสิบสามถูกต้องค่ะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นเจ็ดคูณกับเจ็ดได้สี่สิบเก้า เจ็ดคูณกับเก้าได้หกสิบสามและเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ดจบแล้วเพราะอะไรคะเพราะว่าเจ็ดและสิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะเราไม่สามารถหาหรมต่อได้ค่ะดังนั้นเราก็จะเขียนในบรรทัดต่อไปว่าหรมของ สี่สิบเก้า หกสิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ด คือคืออะไรคะหรมคือตัวที่สามารถหารอยู่ด้านหน้าเท่านั้นเอาแค่ด้านหน้าเท่านั้นคืออะไรคะคือเจ็ด เก่งมากค่ะจะได้อลูมิเนียมยาวแผ่นละเจ็ดเซนติเมตรโอเคค่ะเราได้แล้วหรมแต่โจทย์ยังไม่จบเพราะอะไรคะลูกโจทย์ถามว่า ถ้าตัดเนี่ยค่ะ ถ้าตัดอลูมิเนียมออกเป็นแผ่นเล็กๆยาวเท่าๆกันให้ยาวที่สุดโดยไม่เหลือเศษจะได้อลูมิเนียมยาวแผ่นละกี่เซน ซึ่งเราได้แล้วกี่เซนคะ เจ็ดเซนติเมตร และค่ะและคำถามที่สอง และได้อลูมิเนียมกี่แผ่น อยากทราบขึ้นมาอีกว่าได้กี่แผ่น เราจะทำยังไงดี เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าได้กี่แผ่นนะ เราก็มาดูค่ะ อ๋อ มันมีทั้งหมดกี่แผ่นก่อน หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น ฉะนั้นแผ่นนี้เนี่ย ยาว สี่สิบเก้า เซนเนี่ย ถ้าตัดมาให้เท่าเท่ากันแผ่นละ เจ็ด เซนเนี่ย จะได้กี่แผ่น เออ และแผ่นที่สองเนี่ย ยาว หกสิบสาม เซน ตัดแบ่งเท่ากันแผ่นละ เจ็ด เซน จะได้กี่แผ่น นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่โจทย์กำลังถามอยู่นะคะ เราก็ต้องมาตอบในสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะ ฉะนั้นเราก็มาดูนะคะในแต่ละแผ่นเลย อ้าว แผ่นแรกค่ะ อลูมิเนียมที่ยาว สี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ตัดแบ่งก็คือเอามาหาร เจ็ด ก็จะได้กี่แผ่นคะลูก เจ็ด แผ่น เห็นไหมคะ เริ่มเห็นลางๆแล้วใช่ไหมลูก อ่ะ ต่อไปแผ่นที่สองยาวเท่าไหร่คะ หกสิบสาม หาร เจ็ด ก็จะได้เท่าไหร่คะ เก้า แผ่น อ่า ต่อไปแผ่นสุดท้ายเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเจ็ด ตัดแบ่งออกเป็น อ่า เจ็ด เซนติเมตร เท่าๆกัน จะได้กี่แผ่นคะ สิบเอ็ด แผ่น คำตอบเนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นักเรียนเห็นไหมคะ ต่อไปทำไงดีคะ ต่อไปเราก็ต้องมาสรุปนะคะ ในเมื่อโจทย์เขาถามเรา เราก็ต้องสรุปว่ารวมเนี่ยได้อลูมิเนียมเนี่ย เจ็ดแผ่น เก้าแผ่น สิบเอ็ด แผ่น ทั้งหมดต้องเอามาทำอะไรกันคะ รวม รวม เอามาบวกค่ะ บวกกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก ยี่สิบเจ็ด แผ่น ฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราก็จึงตอบว่า ดังนั้นค่ะ จะได้อลูมิเนียมยาวแผ่นละ เจ็ด เซนติเมตร จำนวนกี่แผ่นคะลูก ยี่สิบเจ็ด แผ่น จบแล้วนะคะ ก็ตอบตอบแล้วก็เขียนลงไปเลยว่า จะได้อลูมิเนียมยาวแผ่นละ เจ็ด เซนติเมตร จำนวน ยี่สิบเจ็ด แผ่นเท่านี้นะคะ ก็ จบแล้วนะคะ โอเค ข้อนี้เป็น ตัวอย่างถูกไหมคะ ข้อนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะนักเรียนเราก็มาถึงตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ ที่เราได้ยกตัวอย่างกันไปครั้งที่แล้ว นักเรียนทำแล้วใช่ไหมลูก ก็คือข้อที่หนึ่งการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเราได้วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา และเราได้ทำสิ่งที่โจทย์ถามไปเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ว่าเราจะต้องหาอะไรคะ คอรนอฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาหาอะไรคะ มาหาคอรนอกันค่ะ งั้นเราไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำหา หาอะไรลูก คอรนอได้ดังนี้ หาคอรนอของอะไรบ้างคะ สามสิบหก สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก เราก็เขียนเลยค่ะ เราหาคอรนอของ สามสิบหก สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก โดยวิธีการหารสั้นค่ะ นักเรียนดูเลยค่ะ เราจะใช้ตัวใดจำนวนใดมาหาร สามสิบหก สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก ได้ลงตัวบ้าง นักเรียนบางคนบอกแม่สอง ถูกต้องค่ะ แม่สองเนี่ยสามารถหารอะไรคะ เลขคู่ได้ทั้งโลกเลย แต่ตรงนี้ดูดีๆ ดูดีๆ นอกจากสองแล้วมีอะไรอีกหนึ่งตัว เก่งมากลูก สี่ นั่นเองค่ะ สี่คูณอะไรได้ สามสิบหก คะ สี่ เก้า สามสิบหก เก่งมากค่ะ ถ้า สี่สิบแปด ไม่ทราบก็ สี่คูณอะไรได้ สี่ คะลูก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด นั่นเองค่ะ ต่อไป ห้า ค่ะ สี่คูณอะไรได้ ห้า ไม่มีขอใกล้เคียง สี่ หนึ่ง สี่ ถูกต้องค่ะ ห้าลบสี่ เหลือ เหลือ หนึ่ง ค่ะ และชักอะไรลงมาคะ ชัก หก ลงมาเป็น สิบหก สี่คูณอะไรได้ สิบหก คะ สี่ สี่ สิบหก นั่นเองนะคะ โอเค เขียนให้สวยงาม เขียนให้สวยงาม เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ สี่ เก้า สามสิบหก สี่คูณสิบสอง ได้ สี่สิบแปด สี่คูณสิบสี่ ได้ ห้าสิบหก แล้วเราดูต่อค่ะ ถ้าเป็นหรมจบเลย เพราะว่าอะไรคะ มันหารไม่ได้แล้ว ทั้งสามตัวหารไม่ได้ แต่ครนหารต่อได้ค่ะ เมื่อไหร่ที่สามารถหารสองตัวขึ้นไป สองตัวขึ้นไปได้นะคะ ก็หาครนต่อได้ โอเคค่ะ เรามาดูใช้แม่อะไรดีลูก แม่อะไรนะ โอ้ เก่งมากเลยครับ แม่สามครับ มีคนกระซิบมาว่าแม่สาม แม่สามหารอะไรได้บ้างลูก หารเก้าเนาะ สามคูณอะไรได้เก้าคะ สาม สาม เก้า สามคูณอะไรได้สิบสองคะ สาม สี่ สิบสอง สามคูณอะไรได้สิบสี่มีไหม ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีเราชักลงมาแบบนี้ โอเคไหม เราชักลงมาแล้วเราดูเลย เอ๊ะ ครูขา สี่กับสิบสี่เป็นเลขคู่หาต่อได้ หาต่อได้ใช่ไหม หาต่อได้เราหาต่อ อ้าว เขียนให้สวยงามก่อน แบบนี้ค่ะ อุ๊ย ตายแล้ว เฉลยไปซะแล้ว เอาอะไรมาหาต่อคะ เอาสองมาหาต่อเพราะอะไรคะลูก สามเป็นจำนวนเฉพาะเราก็ชักสามลงมาได้เลย สองคูณอะไรได้สี่คะ สอง สอง สี่ สองคูณอะไรได้สิบเจ็ด ขอโทษค่ะ สองคูณอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ โอเค เขียนให้สวยงาม ปึ๊บ ได้อะไรบ้าง จบยังคะ จบยัง คอรนอจบแล้วเพราะอะไรคะลูก เพราะว่า สาม สอง เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้ว ต่อไปเรามาดูค่ะ ขอรมอเราจะใช้แค่ตัวหน้าคูณกันถูกไหมคะ แต่ถ้าคอรนอเราต้องคูณกันทำไมคะ ทุกตัวเลยค่ะ ฉะนั้นเราไปคูณกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ คอรนอของ สามสิบหก สี่สิบแปด และ ห้าสิบหก มีอะไรคูณกันบ้าง ดูค่ะ สี่คูณสามคูณสองคูณสามคูณสองคูณเจ็ด อ่ะ เรามาดูค่ะ เราจะคูณยังไงให้มันง่ายขึ้น คูณยังไงดีคะ นักเรียนคูณยังไงก็ได้ให้นักเรียนรู้สึกว่า อ๋อ เราคูณได้และง่ายจังเลย นักเรียนจะเอา สี่คูณสาม ได้ สิบสอง ก่อนก็ได้นะคะ สี่ สาม สิบสอง เห็นไหมคะ สองคูณสอง อีกตัวเป็น สี่ คูณกับสาม อีกทีเป็น สิบสอง สิบสอง คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โกรธนะ ตอบไม่ได้ อ่ะ ครูให้นักเรียนหาเลย เอา สิบสอง คูณ สิบสอง นะคะ ได้เท่าไหร่คูณ เจ็ด อีกที เดี๋ยวนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ตอบให้ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สิบ โอเค ครบ สิบ แล้วนะคะ เก่งมากเลย ใครตอบได้ <laughs> คุณครูนับไม่ถึงอีกแล้วนะคะ ได้ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ เก่งมากๆเลย โอเค ต่อเลยค่ะ ทำยังไงต่อดีคะ ในเมื่อเราได้คอรนอของ สามสิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบหก คือ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย คืออะไรคะ คือ หนึ่งพันแปดร้อย คืออะไร หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือ จะจ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุด หนึ่งพันแปดร้อย บาท <coughs> เราจะจ่ายเงินซื้อแต่ละประเภท หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นอย่างน้อยที่สุด และเราซื้ออะไรได้บ้างคะ ซื้อหนังสือการ์ตูนได้ค่ะ ได้เท่าไหร่ลูก เอ๊ะ แล้วหนังสือการ์ตูน มันเล่มละเท่าไหร่ล่ะ เล่มละ สามสิบหก บาทใช่ไหม แล้ว สามสิบหก บาทเนี่ยจะซื้อได้กี่เล่มล่ะ ในเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี้ เราก็ต้องจับ สามสิบหก มาทำอะไรกับ หนึ่งพันแปดร้อย คะ ว้าว เก่งจังเลย หารกันนั่นเองค่ะ ได้กี่เล่มคะ ได้กี่เล่ม ได้ ยี่สิบแปด เล่มนั่นเองค่ะ ต่อไปหนังสือการ์ตูนไปแล้ว ต่อไปหนังสืออะไรคะ นิตยสาร นิตยสาร เล่มละ สี่สิบแปด บาท เห็นไหมคะ เราก็จะต้องเอา หนึ่งพันแปดร้อย ทำอะไรกับ สี่สิบแปด เพื่อจะได้หนังสือนิตยสารคะ เอามาหารกันเหมือนเดิมค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด เล่มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ยังไงดี ต่อไปยังไงดีคะ หนังสืออะไร นิทาน กี่บาทคะ เล่มละ ห้าสิบหก บาทใช่ไหม เหมือนเดิมค่ะ เราก็เอา หนึ่งพันแปดร้อย ทำไมคะ หาร ห้าสิบหก เราจะได้กี่เล่มคะ สิบแปด เล่ม เย้ เราหาครบแล้ว ต่อไปค่ะ เราก็ตอบได้เลยค่ะ เพราะอะไรลูก เพราะเราหาในสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาครบแล้ว ตอบยังไงดีคะ เราก็ตอบไปเลยว่า จ่ายเงินน้อยที่สุด หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซื้อหนังสือการ์ตูนได้ ยี่สิบแปด เล่ม ซื้อหนังสือนิตยสารได้ ยี่สิบเอ็ด เล่ม และซื้อหนังสือนิทานได้ สิบแปด เล่ม เพราะเขาทำไมลูก และซื้อหนังสือได้ประเภทละ ให้เราแยกเป็นประเภทมาตอบ ไม่ได้รวม ถูกไหมคะ เราก็แยกประเภทให้แล้วเรียบร้อย ฉะนั้นตัวอย่างทั้งสองข้อนะคะ ข้อหนึ่งและข้อสี่ เป็นตัวอย่างหรมและครน ข้อสองและข้อสาม เดี๋ยวเราไปดูกันว่านักเรียนวางแผนแก้โจทย์ปัญหาถูกไหม ถ้าเกิดถูกนักเรียนก็สามารถเอาตัวอย่างข้อหนึ่งและข้อสี่ไปเป็นแบบอย่างในการหาคำตอบได้เลยนะคะสำหรับหรมและครน งั้นเราไป
เรามาดูข้อสองกันค่ะ เรามาดูการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานักเรียนทำถูกไหมเอ่ย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ มีอะไรบ้างคะ โรงงานแห่งหนึ่งมีสบู่ขมิ้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดก้อน สบู่มังคุดสองร้อยแปดสิบแปดก้อน และสบู่มะขามสามร้อยสิบสองก้อน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ทำไมคะ กำหนดให้ค่ะ ที่เหลือคะ ที่เหลือถ้าจัดสบู่ใส่กล่องส่งให้ลูกค้ากล่องละเท่าๆกัน โดยแต่ละกล่องทำไมเอ่ย มีสบู่ชนิดเดียวกันนะคะ มีสบู่ชนิดเดียวกันจะจัดได้อย่างมากที่สุด กล่องละกี่ก้อนและจัดได้กี่กล่อง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เอาลงมาเขียนถูกต้องกันไหมเอ่ย ทีนี้ถูกแล้วเรามาดู keyword ค่ะ keyword ของโจทย์คืออะไรคะ มากที่สุด เจอมากที่สุดนักเรียนต้องหาอะไรเลยลูก หรมเก่งมากค่ะ ฉะนั้นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ก็คือ ต้องหาอะไรคะ ตัวหารร่วมมากหรือหรมของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด สองร้อยแปดสิบแปด และ สามร้อยสิบสอง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีทำก็คือการไปหาอะไรคะ หรม นักเรียนมีตัวอย่างข้อที่หนึ่งในการหาหรมแล้ว และตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็ได้ทำถึงสองคำถามเหมือนกัน เพราะว่าข้อนี้เขาก็ถามอะไรลูก จะจัดได้มากที่สุดกล่องละกี่ก้อนถูกไหมลูก และจัดได้กี่กล่อง ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนมีประสบการณ์ในข้อหนึ่งแล้ว ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูว่าข้อหนึ่งทำอย่างไร ข้อสองก็ทำเหมือนข้อหนึ่งเลย โอเคไหมคะ การบ้านนะคะ การบ้านก็คือข้อสองเลยนะคะ การบ้าน ข้อสองเหมือนเดิมค่ะ ทำต่อถูกไหมลูก ทำต่อในหัวข้อที่สามเท่านั้นหัวข้อที่สี่ต้องไหม ไม่ต้องค่ะ ทำแค่หัวข้อที่สามค่ะ เดี๋ยวเราไปเฉลยข้อสาม เรามาดูข้อสามกันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีตั้งแต่อะไรเอ่ย มีตั้งแต่นี้เลยค่ะ รถสองแถวสีฟ้าจอดหน้าตลาดทุก ยี่สิบ นาที รถสองแถวสีแดง จอดหน้าตลาดทุก สามสิบ นาที และรถสองแถวสีขาวจอดหน้าตลาดทุก สี่สิบ นาที อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ต่อไปคือสิ่งที่โจทย์ทำไมคะลูก สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ถ้ารถสองแถวทั้งสามสีมาจอดหน้าตลาดครั้งแรก ศูนย์จุดศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือ แปดนาฬิกานะคะ รถสองแถวสามสีจะมาจอดหน้าตลาดพร้อมกันอีกครั้ง เวลาใด เรามาดูค่ะ มีคำว่ามากที่สุดไหมคะ ไม่มี มีคำว่าน้อยที่สุดไหมคะ ไม่มี แต่มีอะไรมาให้ ดูดีๆค่ะ มีอะไรมาให้คะ มีเวลามาให้ค่ะ การหาเวลานะคะ ร้อยละร้อยส่วนมากหาคอรนอค่ะ นักเรียนดูเลยค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเวลาส่วนมากนะคะ จะเป็นการหาคอรนอฉะนั้นข้อนี้นะคะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหานักเรียนก็ต้องหาอะไรคะลูก หาคูณร่วมน้อยหรือหาคอรนอค่ะ เขียนได้เลยค่ะ ต้องหาตัวคูณร่วมน้อยวงเล็บคอจุดรอจุดนอจุดคอรนอของ ยี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ ซึ่ง ยี่สิบ คืออะไรคะ การจอดรถของรถสองแถว การจอดรถของรถสองแถว สีฟ้า เห็นไหมคะ สีฟ้าหน้าตลาด ยี่สิบ นาที มีกี่สีคะ มีกี่ที อ่ะ มีกี่ถี มีกี่สีคะ อ่า สีที่สอง สีอะไรคะ สีแดง จอดหน้าตลาดทุก สามสิบ นาที ต่อไปสีขาว สีขาวขีดไม่เจอเลย ขอเป็นเอาสีดำมาขีดให้นะคะ แล้วรถสีขาวจอดหน้าตลาดทุก สี่สิบ นาที การหาคอรนอใช้โจทย์เหมือนข้อที่สี่เลยนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่สี่อีกครั้งแล้วก็มาหาคอรนอเพื่อที่จะได้รู้ว่ารถสองแถวทั้งกี่สีคะลูก ทั้งสามสีเนี้ยมาจอดหน้าตลาดครั้งแรกเนี่ย แปดนาฬิกา เอ๊ะมันยังไงล่ะ แล้วรถสองแถวทั้งสามสีจะมาจอดหน้าตลาดพร้อมกันอีกครั้งเวลาใด เดี๋ยวเราได้รู้แน่นอนนะคะ นักเรียนลองทำมาก่อน นักเรียนลองทำมาก่อน ถ้าเกิดนักเรียนทำแล้วนะคะ มั่นใจตอบมาเลยค่ะ ผิดคือผิดเรามาแก้ไขได้นะคะ ผิดก็คือผิดเราจะมาแก้ไขกันต่อทีหลัง แต่ถ้าถูกคือนักเรียนเก่งมากและเข้าใจแล้วนะคะ การทำเลขโจทย์แล้วผิดไม่ได้แปลว่านักเรียนไม่เก่ง การทำเลขโจทย์แล้วผิดก็แค่เรายังไม่เข้าใจเท่านั้นเอง นักเรียนลองทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยววันต้องเป็นวันศุกร์นะคะ เราจะมาเฉลยกันนะคะ เพราะว่าเราจะมีวันหยุดก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์ถูกไหมคะ แล้วก็ไปหยุดอีกทีวันพุธ ซึ่งเป็นวันที่เราเรียนคณิตจันทร์และพุธนะคะ <laughs> ก็หยุดเลย แล้วเราจะไปเจอกันอีกทีก็คือวันอะไรเลยลูก วันศุกร์นะคะ ก็จะเฉลยให้ละเอียดทุกบรรทัดเลยจ้ะ
把浪漫留在巴黎埃菲尔塔顶，把激情留在马尔代夫冲浪 party。骑着你的电驴，我弹着尤克里里，一起爬山看日落，不要哭泣，把梦。